ท่านผู้ชมที่เคารพถ้าท่านมาที่วังสามหมอในช่วงเช้านะครับ จะมี ปัญหานิดหนึ่งคือร้านอาหารเช้า มันมีขายโจ๊กนะ ขาย อาหารตามรถเข็นหน้าตลาดนี่แหละ เป็น food center คือเป็นสตรีทฟู้ดยามเช้าของวังสามหมอ แล้วให้สังเกตนะโลตัสโกเฟรชนะครับเยื้องๆกันเนี่ยเป็นทางเข้าตลาดนี่คือซอยนี้แหละครับ แล้วก็ จะเห็นร้านประนิดา ปนิดานี่แซ่บซีดอาหารเช้าได้นี่ เพิ่นขึ้นป้ายอยู่ได้พี่น้องไงนี่นะ แต่ว่าผมบ่เห็นเอง ปนิดานี่เป็นชื่อไผครับ
เป็นชื่อเจ้าของร้านล่ะค่ะ
เจ้าของชื่อหยังอันที่กำลังตักข้าวนะชื่อหยัง
อ๋อ ชื่อยายลีค่ะ
ยายลีโอ้ยายลี ยายลีนี่แซ่บที่สุด มีข้าวปุ้น มี พะแนง มีพะโล้นี่นี่นี่ มียำ แต่ว่าร้านนี้หันระวังได้ลูกสาวสวยได้ อย่าเฮ็ดมาลอกกอกแก๊กเด้อ นี่ แล้วมีกาแฟ มีอาหารเช้า มีข้าวต้มกระดูกหมู หมูสับอ่อม มีไข่กระทะพร้อมบ่เฮ้ย นี่มีกาแฟ มีไข่กระทะ มี หลากหลาย โอ้ น้ำดื่มบริการตัวเอง อันยายลี่ขายอยู่นี่จักปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีโอ้มาเป็นปี20เกือบ30ปีแล้วค่ะ
โอ้เป็นคนบ้านนี่แม่นบ่
เป็นคน
บ้านเกิดอยู่ไสครับ
บ้านเกิดอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
อันนี้หนีน้ำผัวมานี่บ่
<laughs>
แล่นน้ำเพิ่นบ่
แล่นน้ำเพิ่นมาก
เออ อันนั้นลูกชายบ่ที่เสือเขียวนะ ลูกชายใหญ่เนาะอันลูกสาวนี่เด้ซื้อหยังอันนี้นะ ซื้อน้องสมเนาะน้องสมคือบ่แต่งงาน อ๋ออันนี้เด้อันนี้ลูกชายบ่
อันนี้ลูกชายค่ะ
โอ้อันนี้ก็บ่เอาเมียจักเทื่อ โอ้หน้าตาคือหล่อแท้ว่าบักคนบ้านนี่
ทำธุรกิจช่วยแม่
เออ ดีละดีละดีละโอ้ยเอาผู้ใดอยาก มาจีบน้องสมให้ผ่านยายลีกับพอก็เด้อ เออ พ่อก็ให้สังเกตได้ พุ่นของกินจากได้หยัง แนวมึนเมาก็หลายกว่าหมู่ นี่ โอ้โตอัดแน่นไปด้วยคุณภาพคุณเอา โอ้ โห เมื่อถังนี่จะมิ่งหัวตีดินแล้ว เอ้าพี่น้องมาวังสามหมออย่าลืมมาร้านปะนิดาเด้อ เออยายอารีบุญช่อบุญอบนี่เนี่ย เงินคือบ่เข่าหัววะคือเข่าเมียหมด <laughs> ตอนเย็นๆเขาจะขายอันนี้นะ ยำวัยรุ่นนะลูกชิ้นหมึกย่างยำเห็ด มาล่านี่ก็จะ ว่าเด้มาจากผมไปพม่ามานี่มาล่าตอนนั้นเมืองไทยยังบ่ดังนะ ทุกมื้อนี่ดังแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเด้อ ก่อนจะไปทำพิธีอยู่ศาลหลักเมืองเด้อ